ท่านในวันนี้นะคะ วันนี้เนตรนภา พญาแลในนามหมอลำของ ประถมบันเทิงศิลป์ ขอเป็นตัวแทนจากคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ มาลำส่งดวงวิญญาณให้คุณพ่อในวันนี้ ขอดวงวิญญาณของคุณพ่อจงสู่สวรรคาลัยด้วยเถิด สาธุ อันความตายประจำโลกมานานแล้ว ไม่คาดแล้วหนีได้ทั้งชายหญิง เมื่อถึงวันต้องพรากจากกันจริง จำต้องทิ้งร่างกายไม่อาวรณ์ ทุกเอ๋ยทุกในโลกนี้คือความพราก ไม่อยากจากก็ต้องจากพรากไปก่อน ทิ้งลูกหลานให้โศกเศร้า เฝ้าอาวรณ์จิตสะท้อนตอนยังอยู่ ไม่รู้ลืม
พี่น้องเอ๋ยได้ยินคำเขาบอกน้ำตามอลินไหล พอผ่านหายหัวใจแตกพัง ทลายมา ถูกบอกว่าขอลงใจ มันคือใจที่แตกหมด ได้ยินข่าวความดับสูญมันเจ็บแห้งแห้งข่าวเวลานี้ก็สั่งเป็น โลกเขาเอ๋ยคือบริเวณเกิดเป็นเจ็บตาม มนุษย์เขาทั้งหลายกระดังกันเสมอดาว ยามไหนน้องสิได้ ไม่เหลือดาวไปสุดที่อา คิดขึ้นมาปวดเหล่า เอาแก่นว่าอังสูง สรรพสัตว์ในโลกกว้างบ่มีพานเลย ตีกาย ถึงน้ำไผ่น้ำมันเลงทันบ่มีหง อันว่าคนเฮานี่เพี้ยนไปเว้นเกิดพ่อแม่เอ๋ยมาตะวันแรงเหลียวผ่านพวกล้อแรงตาม บ่มีใครห่วงทางใครห้างพ่อคน พระนรงสัมมาศาสดาตนกลาง เพื่อยังเสียปัญหาพอละนานีจากมนุษย์เฮามาแผ่ยังตายทางกลางดิน คุณพ่อ สวัย สนธิรัก คือคุณพ่อสวัย ผู้เพิ่นเสี ไกลจากองศา ดับชีวา ไกลดาว หลับไหล นกใจเล่ อ่อน อ่อนเอ้ยพ่อมาเสียดวงแก้วมันนี่โซ ใจ โต น้ำตาน้องแอบอาบลานหน่อยก้อยอะไร ให้เห็นกันอยู่แจ้งแจ้ง ตอนยังอยู่เป็นอง บ่ทันโดนบานใด หากเป็นเลยน้องการเจ้า เห็นแต่ห้อยกับพ่อลง ย่อน้ำน้องมาสู่ มองเห็นแต่อาความใส่ใจสวง คิดถึงความข้าเก่าน้ำกันแต่เขาก่อนพ่อเอ๋ยก่อนได้มาหอดหน่วยเสียสิ้นจากกัน โอ้ พ่อจ๋า พ่อจากไป ไม่มี กลับ มาลาลา จากลูกไกล ไปแล้วหนอ ดวงวิญญาณพ่อ จงสุข เสียให้ พอ ส่วนลูกขออุทิศบุญให้มี ลืม จำต้องเสียน้ำตาออกมา จาก พ่อมาพรากจากไกลไปแล้วหนอ ดวงวิญญาณพ่อมีจริง อย่าได้ รอ เป็นคำขอผู้อยู่หลังอย่างตั้งใจ ขอผลบุญที่เคยทำหนุนนำส่ง ให้พ่อจงสู่วิมาน เมืองสวรรค์ พ่อมีทุกข์ ให้พ้นทุกข์โดยเร็วพลัน สถิตชั่วสวรรค์ ชั้นเจ็ด และจงนำเพียงน้ำนองดวงวิญญาณให้ลอย สู่ ขึ้นสวรรค์น้องกันตา โอ้ ยอย่ามีใด แห่งคนลง โอ้ยเด้อ โอ้ยเด้อพอ เด้อ สาธุค่ะ